ขณะนี้เราก็ <coughs> ได้มาที่วัดถ้ำเสือวิปัสสนา ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ เพื่อได้มากราบ <coughs> นมัสการท่านเจ้าอาวาส แล้วก็ซึ่งวันนี้ก็ มีพระ คณะสงฆ์ได้ มาร่วมปฏิบัติธรรม เข้า <coughs> อยู่ปริวาสกรรมณวัด <coughs> ถ้ำเสือ วิปัสสนาแห่งนี้ ซึ่งก็ได้เริ่มเข้า ปริวาสกรรมมาตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน ก็เสร็จสิ้นก็คงจะประมาณสักวันที่ 29 มิถุนายนวันนี้ก็ได้มาเยี่ยม ทราบข่าวว่าท่านเจ้าวาดได้ มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมอยู่ด้วย ซึ่งก็จะมาเยี่ยมท่านสักการะท่าน เพื่อจะได้ <coughs> มาเยี่ยมพระคุณท่านที่มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมด้วย วันนี้ ธรรมดาว่าสมัยก่อนท่าน พระอาจารย์จำเนียร ศีลเศรษโถซึ่งท่าน เป็นเจ้าอาวาส <coughs> ณสถาน ที่แห่งนี้มาเป็นเวลานาน หลายปี ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านพระอาจารย์ <coughs> จำเนียรศีลเศรษโถ ซึ่งท่านไม่ได้จำพรรษาณสถานที่อย่างนี้แล้ว แต่ว่า <coughs> ไปจำพรรษาณ จังหวัด ราชบุรีในปัจจุบัน กันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ก็ให้ท่านพระอาจารย์บรรเทาได้เป็น เจ้าวาด <coughs> ดูแลณ สถานที่แห่งนี้ตั้งแต่ ท่านได้จากสถานที่นี้ไป วันนี้เราก็ได้มา <coughs> ชมความสวยความสง่า งามแล้วก็มี นักท่องเที่ยวจาก ในประเทศแล้วก็ นอกประเทศอย่าง สิงคโปร์มาเลเซีย ตลอดถึงคณะ นักท่องเที่ยวชาวไทยได้ มาเยี่ยมชมณสถานที่แห่งนี้แม้แต่ฝรั่ง ก็ได้มาเยี่ยมชมวัดถ้ำเสือ วิปัสสนาแห่งนี้ก็ เป็นจำนวนมาก <coughs> ส่วนมากฝรั่งจะชอบขึ้น ไปบนยอดเขา ซึ่งยอดเขาแห่งนี้ก็ <coughs> มีความสูงมาก บันไดขึ้นก็ หลายขั้นหลายบันได วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมา <coughs> เยี่ยมชมณสถานที่อย่างนี้ ซึ่งนี้ก็เป็นป้ายบอกชื่อวัดอันนี้ก็เป็นอาคารปฏิบัติธรรมอันนี้เป็นอาคารปฏิบัติธรรมในสมัยที่พระเดชพระคุณพระอาจารย์จำเนียรศิลเทโสท่านได้ อยู่ที่นี่ และอันนี้ก็เป็นบริเวณวัด ที่ ชาวพุทธ ชาวไทยชาวต่างประเทศได้มา <coughs> เยี่ยมชม อันนี้ที่เห็น สูงๆนู้นก็ เป็นเจดีย์นะเป็นเจดีย์ซึ่ง ก็ยังสร้างไม่เสร็จ ซึ่งก็ต้องใช้งบประมาณ หลายร้อยล้านซึ่งทุกวันนี้ก็พระอาจารย์บรรเทาท่านก็ได้ ดูแลสถานที่อย่างนี้อยู่ ที่ท่านเห็น สง่านอยู่ข้างหน้า ก็เป็นพระอุโบสถ <coughs> เป็นพระอุโบสถ ซึ่ง ในพระอุโบสถนี้ก็ มีพระบรมสารีริกธาตุนะ มีพระบรมสารีริกธาตุนะประดิษฐานอยู่ ภายในบริเวณนั้น ในบริเวณพระอุโบสถ <coughs> อันนี้ก็เป็นลานจอดรถด้าน หน้าโน้นก็เป็น ร้านอาหาร ด้านหน้าก็เป็นร้านอาหารซึ่ง ถ้าใครหิวใคร ไม่ได้ทานข้าวทานปลาทีก็อันนั้นก็สามารถที่จะ รับประทานอาหารได้ ด้านหน้านี้ที่เห็น เป็น ตึกเล็กๆนั้นก็เป็น ผู้รักษาความปลอดภัย ตึกรักษาความปลอดภัย <coughs> อันนี้ ด้านหน้าทางโน้นหลังที่จอดรถ ตู้นั้นก็เป็น บริเวณกุฏินะ เป็นกุฏิเจ้าวาดนะเป็นกุฏิเจ้าวาด ซึ่ง ท่านใด มาธุระอะไรก็สามารถที่จะมา <coughs> ธุระปะปังหรือว่าสนทนากับท่านเจ้าวาดได้ภายในนู้น อันนี้ <coughs> อาคารหลังนี้ก็เป็นอาคารที่ <coughs> พักสงฆ์ อาคารที่พักสงฆ์ ตรงนี้ก็เป็นข้างบนนี้ก็มีห้องน้ำห้องท่าสามารถที่จะเข้าไป ใช้ <coughs> ปลดทุกข์ได้ อันนี้วันนี้เราก็ <coughs> ได้มาเยี่ยมชมสถานที่ ของวัดถ้ำเสือวิปัสสนา เดี๋ยวสักครู่ <coughs> เราก็จะได้เข้าไป เยี่ยมชมหรือว่า ไปนมัสการ พระคุณท่านที่ท่านได้มาอยู่ไปวัสกรรมณวัดถ้ำเสือวิปัสสนาแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้ก็คงจะได้ นำท่านทั้งหลายได้เยี่ยมชม วัดถ้ำเสือวิปัสสนาณ จังหวัดกระบี่ที่ มีผู้ ศรัทธาได้ ร่วมกันก่อสร้างและก็ได้ร่วมกันมาเยี่ยมชมณวัดถ้ำเสือวิปัสสนาแห่งนี้ ด้วย ความศรัทธาเลื่อมใสก็ขออนุโมทนา